สวัสดีครับนักเรียนสำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็จะมาเขียนโปรแกรมบวกเลขคูณเลขแล้วก็หารเลขกันนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับคุณครูโปรแกรมแรกที่ครูจะเขียนนะครับก็คือเป็นโปรแกรมบวกเลขสามจำนวนนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเราก็ให้ เจ้าแมวเนี่ยครับบอกก่อนบอกผู้ใช้งานก่อนว่าโปรแกรมของเราเนี่ยเป็นโปรแกรมบวกเลขนะครับซึ่งบวกได้แค่สามจำนวนนะครับ โปรแกรม บวกเลข สามจำนวนนะครับซึ่งในส่วนส่วนตัวนี้ครับคุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองใช้ตัว operator นะครับบวกเลขลบเลขธรรมดาก่อนนะครับในส่วนของที่เราจะทำเป็นเครื่องคิดเลขเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะสอนใน อี พี หลังๆนะครับซึ่งมันก็ต้องใช้พื้นฐานจากการบวกเลขพื้นฐานธรรมดาเนี่ยครับ นะครับหลังจากนั้นพอเราเซเนี่ยครับหลายเห็นไหมพอครูกดธงเขียวปุ๊บเห็นไหมเจ้าแมวก็จะบอกว่าโปรแกรมบวกเลขสามจำนวนนะครับหลังจากนั้นการบวกเลขสามจำนวนนะครับเราจะต้องมีการสร้างตัวแปรทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวแปรที่หนึ่งก็คือตัวแปรที่อาจใช้เก็บตัวเลขตัวที่หนึ่งตัวแปรที่สองคือเก็บตัวเลขตัวที่สองและตัวแปรที่สามก็คือใช้เก็บตัวเลขตัวที่สามและตัวที่สี่ก็คือใช้เก็บผลบวกของทั้งสามจำนวนนะครับก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนมาที่เซนไซนะครับ บล็อกเซนไซนะครับและหลังจากนั้นให้นักเรียนเลือกบล็อก ask นะครับบล็อก ask นะครับตรงนี้นะครับให้นักเรียนนะครับบอกอ่าให้ผู้ใช้เนี่ยกรอกตัวเลขจำนวนที่หนึ่งนะครับอ่ากรอกตัวเลขจำนวนที่หนึ่ง กรอกตัวเลขจำนวนที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเมื่อเรากดธงเขียวปุ๊บเห็นไหมอ่าโปรแกรมบวกเลขสามจำนวนกรอกเลขจำนวนหนึ่งถ้าคุณครูกรอกยี่สิบเข้าไปเป็นไงตัวนี้หายใช่ไหมอ่ามันก็จะไม่มีเกิดอะไรขึ้นทีนี้คุณครูเนี่ยต้องสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเก็บนะครับข้อมูลที่ผู้ใช้กรอกเข้ามาหรือตัวเลขที่ผู้ใช้กรอกเข้ามานะครับซึ่งวิธีการสร้างตัวแปรนะครับให้นักเรียนมาที่ variable นะครับอ่าและนักเรียนเห็นตรงนี้ไหม make a variable อ่ะนะครับซึ่งอ่าตรงนี้ครับจะเป็นตัวที่เราใช้ในการสร้างตัวแปรเนาะอ่าซึ่งตัวแปรเนี่ยให้นักเรียนนะครับ ตั้งเป็นภาษาอังกฤษไม่เว้นวรรคนะครับซึ่งคุณครูเขียนว่า อ่า number หนึ่งนะครับเพื่อจะเก็บตัวเลขตัวที่หนึ่งนะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนเลือก set นะครับ test ตรงนี้นักเรียนเลือกเป็น number one นะครับหลังจากนั้นให้มาที่ sensei และให้เลือก answer นะครับอ่าตรงนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าเมื่อผู้ใช้กรอกตัวเลขเข้ามาเมื่อถามเมื่อเราโปรแกรมถามผู้ใช้กรอกตัวเลขเข้ามานะครับคำตอบนะครับก็จะมาถูกเก็บในตัวแปรที่ชื่อว่า number หนึ่งนะครับหรือว่า number one ตอนนี้เราได้ตัวเลขหนึ่งตัวแล้ว ทีนี้ครูบอกว่าคุณครูเนี่ยต้องการบวกเลขสามจำนวนใช่ไหมครับนักเรียนก็สามารถจะกดคลิกขวานะครับเลือก duplicate นะตรงนี้ก็ใช้วิธีการทำซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะถ้าสมมุตินักเรียนเนี่ย ไม่อยากที่จะลากบล็อกใหม่นักเรียนสามารถทำซ้ำได้นะครับอ่ะ เมื่อนักเรียนคลิกขวานะครับ ให้นักเรียนเลือกตัว duplicate นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการทำซ้ำนะครับ อ่ะกู stop ก่อน คุณ duplicate อ่าจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองและจำนวนที่สามอ่ะแต่ตอนนี้คุณครูสร้างตัวแปรเป็นไง แค่ตัวเดียวนะครับอ่ะ ทีนี้คุณครูจะต้องสร้างตัวแปรนะครับจำนวนสามตัวนะครับ ต่อไปคุณครูสร้างตัวที่สองนะครับ เป็น number สอง อ่าต่อไปตัวที่สามคือ number สาม อ่า number สามหลังจากนั้นตรงนี้นักเรียนก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เป็น จำนวนที่สองนักเรียนก็เลือกเป็น number สองต่อไปตัวเลขจำนวนที่สาม อ่าและเลือกเป็น number สาม number three นะครับอ่าตอนนี้เราก็สร้างเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราลองมา test ดูนะครับ โปรแกรมได้สามจำนวน จำนวนที่หนึ่ง ยี่สิบ จำนวนที่สอง สิบ จำนวนที่สาม ห้าสิบ อ่า เป็นไง พอนักเรียนกรอกตัวเลขเสร็จนักเรียนสังเกตตรงนี้นะนักเรียนลองสังเกตดู อ่าเห็นไหม จำนวนที่หนึ่งที่เรากรอกมาเห็นไหมมันจะเก็บในตัว number หนึ่งนะครับ อันที่สองที่เรากรอกมามันจะเก็บมันก็จะ เก็บในตัว number สองเห็นไหม อ่าตัวเลขตัวที่สามที่เรากรอกมาก็จะเก็บในตัว number สามอ่าเห็นไหมทีนี้แล้วมันบวกกันหรือยังยังนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้ตัวเลขสามตัวบวกกันนะครับครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะนักเรียนหลายคนที่พลาดนะครับ นักเรียนดูนะอ่า นี้ <coughs> อันนี้กับอันนี้อ่านะครับ number สองก็คือเก็บตัวเลขจำนวนที่สองที่ผู้ใช้กรอกเข้ามานะครับ number สามก็คือเก็บตัวเลขจำนวนที่สามที่ผู้ใช้กรอกเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเสร็จแล้วทีนี้เราจะทำการนำตัวเลขทั้งสามจำนวนมาบวกกัน คุณครูจะต้องสร้างตัวแปรอีกหนึ่งตัวเพื่อมาเก็บอะไรครับ เพื่อมาเก็บผลบวก คุณครูจะตั้งชื่อว่า result กันแล้วกันนะครับ อ่าครูตั้งชื่อว่า result result นี่แปลว่าคำตอบนะครับ นักเรียนจะตั้งเป็น answer ก็ได้แล้วแต่นะครับอ่าหลังจากนั้นคุณครูก็ต้องเซตตรงนี้นะครับ คุณครูเลือกเซตเป็น set result อ่า result to อะไร ทีนี้ครูบอกว่าครูสร้าง result ขึ้นมาเพื่อเก็บผลบวกสามจำนวนใช่ไหมเราก็ต้องใช้ตัว operator ที่เกี่ยวกับเครื่องหมายบวก นักเรียนก็มาที่ operator นะครับ นักเรียนมาที่ operator มาหลังจากนั้นนักเรียนก็มาดูซิเครื่องหมายบวกของเราตรงไหน อ่านี่ไงเครื่องหมายบวกนะครับ นักเรียนก็ลากมามาใส่เลยนะครับอ่ะลากมาตั้งข้างนอกก่อน แต่ทีนี้ปรากฏว่าตัวเลขของเราเนี่ยบวกกันสามจำนวน แต่บล็อกที่เราเลือกมานะครับอ่ะตรงนี้ มีแค่เท่าไหร่ เออ มีแค่ สอง เอง เราทำยังไงนะครับ เราสามารถที่จะนำบล็อกเนี่ยมาซ้อนกันได้ เห็นไหมพอเราซ้อนปุ๊บก็กลายเป็นสามจำนวนนะครับ คุณครูก็นำมาใส่นะครับ หลังจากนั้นทีนี้เราจะเอาอะไรมาใส่ล่ะนะครับ ให้นักเรียนมาที่ variable และตรงนี้ครับจะเป็นตัวแปรอยู่ที่เราสร้างเนี่ยนะครับ เราก็เลือกเอาส่วนที่เป็นตัวแปรตรงนี้มาใส่นะครับเนี่ยครูก็ใส่ number หนึ่ง number สอง แล้วก็ number สาม ทีนี้เรามาลองลองลองเทคกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะสมมุติจำนวนที่หนึ่ง สิบจำนวนที่สอง ยี่สิบจำนวนที่สาม สามสิบเป็นไง นักเรียนมาสังเกตตรงนี้ข้างๆ เห็นไหมตอนนี้ result เป็นเท่าไหร่ result เป็นหกสิบอ่าแสดงว่ามันทำยังไง เออ มันนำสามตัวนี้มาทำอะไรกัน บวกกันแล้ว บวกเสร็จเก็บในไหน เออ เก็บในตัว result นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ ตอนนี้คุณครูจะให้ แสดงผลออกมานะครับ ให้จะมาพูดนี่ว่า อ่า ผลบวกเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ให้นักเรียนมาที่ looks นะครับ และเลือก say นะครับ say อ่า say ครับ ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ครับ คุณครูเนี่ยต้องการที่จะให้ เจ้าแมวเนี่ยพูดหรือแสดงผลออกมาเนี่ยบอกว่าคำตอบคือ แล้วก็จำแล้วก็ผลผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ทีนี้เราจะต้องใช้บล็อกที่ชื่อว่า join นะครับตัวนี้ เพื่ออะไรเพื่อคุณครูเนี่ยที่จะนำมาเชื่อมข้อความสองข้อความเข้าด้วยกันนะครับ คุณครูก็จะเขียนตรงนี้ว่า คำตอบ คืออ่ะ ทีนี้ในตัวตัวนี้ล่ะตัว banana ใส่อะไรนะครับ คืออะไรเราก็จะใส่ตัวแปรอะไรเอ่ยอ่าเราจะใส่ตัวแปร result บางคนถามว่าทำไมต้องใส่ตัวแปร result เพราะตอนนี้เป็นไงครับ อ่า เมื่อเราบวกตัวเลขสามตัวเรามาเก็บในไหนเออเก็บใน result แสดงว่าต้องก็ต้องเอาตัวอะไรตัว result มาแสดงนะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวครูลอง test โปรแกรมดูนะครับ โปรแกรมผมได้สองจำนวนจำนวนที่หนึ่ง สิบจำนวนที่สอง ยี่สิบจำนวนที่สาม สามสิบ เป็นไงครับ เจ้าแมวเป็นไงอ่าเจ้าแมวก็บอกนะครับว่าเนี่ยอ่า คำตอบที่ได้คือหกสิบนะครับอ่านักเรียนก็ได้และโปรแกรมบวกเลขแต่ปรากฏว่าคุณครูเนี่ยอยากจะให้เจ้าแมวบอกด้วยว่าตัวเลขที่เรากรอกเข้าไปเนี่ยสามตัวคือเลขอะไรบ้างถูกไหมอยู่ๆกรอกมาเป็น อ่าหกสิบเลยแบบเนี้ยมันก็เราจะไม่รู้ว่าตัวเลขที่เรากรอกไปมีตัวเลขอะไรบ้างครูอยากให้ เจ้าแมวเนี่ยบอกนะครับตัวเลขที่เรากรอกเข้าไปทั้งสามจำนวนและบอกผลลัพธ์ด้วยนะครับวิธีการนะครับนักเรียนเราเนี่ยจะใช้คำสั่ง join นะครับเพื่อที่จะเชื่อมข้อความเข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวครูขอ result ออกก่อนเนาะ หลังจากนั้นให้นักเรียน join เข้าไปอ่า เราจะต้องใส่เรานับก่อนนะว่าเราต้องใช้กี่ตัวมีตัวเลขที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเราจะต้องใช้จอยในทั้งหมดประมาณ แปดตัวนะครับรวมคำตอบด้วยตอนนี้หนึ่ง สอง สามอ่ะใส่ครบ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าจะยาวนิดหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่หนึ่งบวกตัวเลขที่สองบวกตัวเลขที่สาม อ่า อ่ะตอนนี้คุณครูก็ได้แล้ว วิธีการนะครับ ทีนี้อ่ะลบไปก่อน คำตอบคือคุณครูจะให้แสดงตัวเลขตัวที่หนึ่งขึ้นมาด้วย ซึ่งตัวเลขตัวที่หนึ่งเราเก็บไว้ในไหนอืมเก็บไว้ใน number หนึ่งไอตัว join นะครับนักเรียน บางคนเนี่ยสับสน ตัว join ก็คือเป็นตัวที่มาแสดงเฉยๆไม่มีการคำนวณใดๆทั้งสิ้น นักเรียนแยกให้ออกนะเนี่ยถ้าเกิดเป็น อ่าตรงเนี้ย มีการคำนวณ แต่ถ้าตัวเนี้ยนะครับเป็นแค่การเอามาแสดงผลเฉยๆว่าตัวเลขตัวที่หนึ่งที่เก็บใน number หนึ่งคือเลขอะไร ตามด้วยเครื่องหมายบวก บวกอะไร บวกตัวเลข number สองมาดูซิว่า number สองว่ามันเก็บ number สองคือตัวเลขอะไร หลังจากนั้นคุณครูก็ใส่เครื่องหมายบวก บวกนะครับ บวกอะไร number สาม number สามต่อไปเท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับ result เพราะผลลัพธ์เก็บไว้ในไหน เออ ผลลัพธ์เก็บไว้ใน result อ่าคุณครูก็ได้แล้ว เดี๋ยวครูซูมนักเรียนดูก่อนนักเรียนจะ ไป stop ดูนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ คุณครูลอง test โปรแกรมดูนะครับ อ่ะ เลขสามจำนวน จำนวนที่หนึ่ง ยี่สิบ จำนวนที่สอง สามสิบ จำนวนที่สาม สี่สิบ เป็นไง เป็นไง อ่า เห็นไหมเจ้าแมวก็บอกเรียบร้อยนะครับ ว่าตัวเลขที่บวกกันคือ ยี่สิบ บวก สามสิบ บวก สี่สิบ เท่ากับ เก้าสิบ อ่า นี่แหละครับ ก็คือ เราจะเห็นได้ด้วยว่าผู้ใช้ในกรอกเลขอะไรเข้าไปบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมบวกเลขนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำเป็นคูณล่ะ ทำเป็นคูณง่ายมากเลย นักเรียนก็เปลี่ยน อันแรกเราเปลี่ยนตรงนี้ก่อน โปรแกรมคูณเลข คุณจะเป็นโปรแกรมคูณเลขสามจำนวนนะครับ อ่า คูณเลขสามจำนวน ทีนี้การคูณนักเรียนอย่าลืม ตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไรอยู่ อ่า เราจะแก้จากโปรแกรมเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ อ่า เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ นักเรียนก็มาที่ operator คูณนะครับ ใน ทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะใช้ดอกจันนะครับแทนเครื่องหมายคูณนะครับ อ่า แล้วก็ดอกจันมาซ้อนกันสามอันเหมือนเดิม อ่า ให้ได้ อ่าสองอันนะครับ อ่า เอามาใส่จำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่สอง จำนวนที่สาม อ่า อันนี้ก็คือการบุกการคูณสามจำนวนนะครับ นักเรียนก็ออกมาใส่ ส่วนตรงนี้นักเรียนก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ คุณจะใช้เป็นตัว x ก็แล้วกันเนาะ คูณ x อ่า อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเทสดู อันนี้เป็นเป็นการคูณแล้วนะผมเปลี่ยนการคูณจำนวนที่หนึ่ง สิบ คูณสิบ คูณสิบ ได้เท่าไหร่อ่าสิบคูณสิบคูณสิบได้ทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับ อ่า อันนี้ก็คือการคูณนะครับ ต่อไปการหารล่ะ การหารนะครับ นักเรียนก็ใช้วิธีการเดิมคือนักเรียนใช้ ตัวตัวหารนะครับ มามาหารนะครับ ตัวหารนี่เราจะใช้ตัว slash นะครับเนี่ยตัว slash ตัวนี้นะครับจะแทนด้วยเครื่องหมายหารนะครับ อ่า เครื่องหมาย หารอ่านักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้านักเรียนจะบวก สี่จำนวน นักเรียนก็สร้างตัวแปรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็สร้างตัวแปรเพิ่มอีกตัว ห้าจำนวนก็สร้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมบวกเลขคูณเลขแล้วก็หารเลขนะครับนักเรียนก็ลองไปฝึกฝนนะครับ ลองไปฝึกทำดูนะครับ